รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คุณครูและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ Moral Channel ที วี คุณธรรม รายการดีๆที่สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย วันนี้พบกับผมศุภศิลป์รีหุงดำเนินรายการ นักเรียนครับ นักเรียนเคยทำความดีกันใช่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าการทำความดีนั้นยากหรือง่ายครับ บางคนอาจจะตอบว่ายาก หลายคนอาจจะตอบว่าง่าย เดี๋ยวเรามารับชมวิดีโอนี้แล้วค่อยมาหาคำตอบกันนะครับเชิญรับชมครับ
คุณคิดว่าความดีเหล่านี้ถูกสร้างมาจากไหน สังคมดีเริ่มที่ครอบครัว
เป็นยังไงบ้างครับ คงได้รับคำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ จริงๆแล้วความดีมีอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะแสดงออกที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไร มาสเตอร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญแวนสีลมของเราทุกคนจะเป็นคนดี เป็นคนดีของโรงเรียนเป็นคนดีของครอบครัวและเป็นคนดีของสังคมต่อไป มาสเตอร์มีคำถามฝากให้กับนักเรียนว่า นักเรียนเคยทำความดีอะไรบ้าง และมีความรู้สึกอย่างไรในการทำความดีนี้ สุดท้ายนี้ มาสเตอร์อยากจะฝากคำคำหนึ่งไว้ว่า ทำความดีนั้นไม่ต้องเดี่ยว วันนี้รายการ Moral Channel ที วี คุณธรรมได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ